ในหัวข้อ 2.3 นะคะ ในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ 2.2 จะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมดเนาะ อันนี้จะเป็นสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด โดยเรียงเป็นเชิงเส้นนะคะ ก็คือเรียงไปในแนวของเส้นตรงนะคะ ถ้าในหนังสือนะคะจะอยู่ที่หน้า 98 นะคะ จากบทนิยามนะคะที่เขาบอกว่าถ้าสิ่งของ n ชิ้นนะคะ มีในจำนวนเนี้ยมี n 1 ชิ้นที่เหมือนกันนะคะ เป็นกลุ่มที่ 1 มี n 2 ชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่ 2 ไปเรื่อยๆจนถึง nk ชิ้นนะคะ ที่เหมือนกันนะคะ เป็นกลุ่มที่ k นะคะ โดยที่ n 1บวก n 2บวก n 3บวกไปเรื่อยๆจนถึง nk นั้นเท่ากับ n แล้วจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนของสิ่งของ n ชิ้นนี้นะคะ จะทำได้โดยดังนี้นะคะ ก็คือ n fact นะคะ ส่วนด้วย n 1 fact คูณ n 2 fact คูณ n 3 fact ไปเรื่อยๆจนถึงคูณ nk fact นะคะ วิธีเนาะ จากบทนิยามนี้นะคะ เราจะใช้สูตรเนี้ยนะคะ ในกรณีใดนะคะ สูตรนี้เราจะใช้ในกรณีที่เป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะไปยกตัวอย่างนะคะ อย่างตัวอย่างที่1นะคะ ตัวอย่างเช่น จงหาจำนวนวิธีเรียงตัวอักษรทั้งหมดในคำว่า mathematics นะคะ มีตัว M A T H E M A T I C H นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ มีทั้งหมด 11 ตัวนะคะ โดยไม่คำนึงถึงความหมายนะคะ เอาตัวอักษรทั้งหมดเนี้ยมาเรียงนะคะ มาเรียงโดยไม่คำนึงถึงความหมายจะทำได้กี่วิธีนะคะ ได้กี่แบบเนาะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่า mathematics เนี่ยมีอักษรทั้งหมด 11 ตัวนะคะ ซึ่งเราสังเกตว่ามันมีตัว M อยู่ เห็นไหม ในคำนี้มันมีตัว M อยู่กี่ตัวคะ จากที่เราสังเกตมีตัว M อยู่ 2 ตัวนะคะ มีตัว A อยู่ 2 ตัวที่มันเหมือนกันใช่ไหม ตัว T มีอยู่ 2 ตัวเช่นเดียวกัน ส่วนตัวที่เหลือตัว H E I C H นะคะ มีอย่างละ 1 ตัวนะคะ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีตัวที่เหมือนกัน เห็นไหม กับตัวที่ไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะ มันก็คือการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด ทำไมถึงไม่แตกต่างกันทั้งหมดล่ะ ก็ดูสิ มีตัว M 2 ตัว มันแตกต่างกันไหม N กับ M ไม่ใช่ไหม A 2 ตัวเหมือนกัน T 2 ตัวเหมือนกันนะคะ แต่ตัวที่แตกต่างกันทั้งหมดนั้นมีแค่นี้นะคะ แต่ยังมีตัวที่มันไม่แตกต่างกันหลงเหลืออยู่ในการที่เราจะเรียงนั้นนะคะ นี่ก็คือการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด ดังนั้นเราจึงใช้สูตรนี้นะคะในการช่วยหาเนาะ n fact n คืออะไรล่ะ n ก็คือจำนวนทั้งหมดนะคะ เรามีทั้งหมดกี่ตัวคะ 11 ตัวใช่ไหม ดังนั้น n ของเราก็คือ 11 fact นะคะ ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย n 1 fact คูณ n 2 fact คูณ n 3 fact ไปเรื่อยๆจนถึง nk fact n 1 fact มาจากไหน ก็นี่ไงคะ อันนี้ n 1 n 2 n 3นะคะ n 4 n 5 n 6 n 7และ n 8เนาะ ดังนั้น n 1ของเราก็คืออะไรคะ2 fact n 2ก็คือตัวอะไรคะ ตัว A เนาะ ก็คือ2 fact n 3ก็คือตัว T ก็คือ2 fact นะคะ n 4ก็คือตัว H 1และ E ก็คือ1 I ก็คือ1 C ก็คือ1ตัวสุดท้าย S ก็คือ1นะคะ ทีนี้ และตัวข้างล่างเนี่ย เมื่อเอามาบวกกันแล้วต้องได้เท่ากับ11นะคะ11 fact เนาะ เห็นไหม จะได้2 4 6 8 10 11 11 fact ตัวข้างล่างเมื่อบวกกันแล้วต้องได้เท่ากับตัวข้างบนนะคะ ถึงจะเป็นการแทนค่าที่ถูกต้องเนาะ ได้ทั้งหมดวิธี ทีนี้ทำยังไงนะคะ เราก็หานะคะ โดยการคิดอย่างชาญฉลาดเนาะ ก็คือ 11 ถอยหลังไปถึงเท่าไหร่ล่ะ 11 คูณ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ2 fact นะคะ ส่วนด้วย2 fact คูณ2 fact คูณ2 fact คูณ1 fact คูณ1 fact คูณ1 fact แล้วก็คูณ1 fact นะคะ ตัดทอนกันนี้ตัดได้นะคะ เหลืออะไรอีก 2 ตัด 2 เป็น 4 2 ตัด 3 เป็น 6 นะคะ อันนี้ก็เท่ากับ 1 1 1 1 1 นะคะ ดังนั้นเหลือ 11 คูณ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 2 คูณ 3 นะคะ ได้ทั้งหมดเท่ากับ เท่าไหร่คะ 8 9 6 อ่ะ กูเขียนอะไรของคุณเนี่ย 4,989,600 วิธีนะคะ วิธีที่เราจะเอาคำว่า mathematics มาเรียงนะคะ โดยไม่คำนึงถึงความหมายนะคะ จะได้ออกมาทั้งหมดเท่านี้นะคะเนาะ อ่ะ ทีนี้ตัวอย่างที่ 2 ของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ อ่ะ ตัวหลักๆเลยก็คือสูตรเนี้ยนะคะ จะใช้ในกรณีที่เป็นการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะ ไม่แตกต่างกันทั้งหมดจะใช้สูตรนี้นะคะ ลองมาดูตัวอย่างที่ 2 มีธงอยู่ 10 ผืน เป็นธงสีเหลือง 6 ผืน สีฟ้า 4 ผืน ต้องการนำมาแขวนประดับริมรั้วในแนวเส้นตรง แขวนเป็นเส้นตรงนะคะ แสดงว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ โดยธงที่อยู่ปลายทั้งสองด้านต้องมีสีเดียวกัน จะสามารถจัดเรียงธงให้เกิดรูปแบบที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่แบบ โดยธงสีเดียวกันถือว่าไม่แตกต่างกันนะคะ จากโจทย์เขาบอกแล้วว่ามันไม่แตกต่างกันนะคะ ก็คือธงสีเดียวกันเนี่ยไม่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเป็นการเรียงสับเปลี่ยนที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ ดังนั้นจะใช้สูตรนี้นะคะ ไม่แตกต่างกันทั้งหมดสูตรนี้นะคะ แต่ทีนี้จากโจทย์เนี้ยเขาบอกว่าให้ปลายธงนั้นนะคะทั้งสองด้านเป็นสีเดียวกัน ดังนั้นเราเลยสามารถทำได้ 2 วิธี ก็คือวิธีที่ 1 ก็คือ กรณีที่ธงทั้งสองด้าน ปลายธงสองด้านเป็นสีเหลืองใช่ไหม กับปลายธงสองด้านเป็นสีฟ้านะคะ แบ่งเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ให้ธงที่อยู่ปลายทั้งสองด้านเป็นสีเหลือง ธงปลายสองด้านเป็นสีเหลือง ตรงกลางจะเหลืออยู่ 8 ที่นะคะ 8 ที่เนาะ ซึ่ง 8 ที่ตรงเนี้ยนะคะ ถ้าปลายสองด้านเป็นสีเหลือง ดังนั้นสีฟ้า ฟ้าก็จะเท่ากับ 4 ผืน ส่วนสีเหลืองจะมีแค่กี่ผืนคะ 4 ผืนเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตรงนี้ไปละ 2 ผืนใช่ไหม ตรงกลางก็จะเหลือเหลือง 4 ฟ้า 4 เนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะเอามาเรียงสีฟ้า เอ้ย ไม่ใช่สี สีเหลืองอยู่ปลายแบบนี้นะคะ เราสามารถจัดได้ 1 แบบนะ ที่สีเหลืองมันจะอยู่ปลายทั้งสองด้านเนาะ เราจะจัดให้ธงอยู่ปลายทั้งสองด้าน ธงเป็นสีเหลืองจะได้ 1 แบบนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ เหลือธง4ผืน ฟ้า4ผืน จะจัดเรียงได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ อ่ะ 1แบบของเราคูณกับที่เหลืออยู่คือ 8 ผืนใช่ไหม มันไม่แตกต่างกันทั้งหมดเนาะ ดังนั้นใช้สูตร n fact ส่วนด้วย n 1 fact คูณ n 2 fact คูณ n 3 fact ไปเรื่อยจนถึง nk fact นะคะ n fact ก็คือมีเหลือ 8 ผืนก็คือ 8 fact ส่วนด้วย ข้างล่างคืออะไร ก็คือเหลือง 4 ผืนคูณกับฟ้า 4 ผืนนะคะ ข้างล่าง 4 บวก 4 ได้เท่ากับ 8 นะคะ ตัวข้างล่างต้องบวกกันและได้ข้างบนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ จะได้เท่ากับทั้งหมด 70 แบบนะคะ นักเรียนไปคิดเอาเองก็คือคิดวิธีอย่างชาญฉลาดนะคะ จะได้ทั้งหมด 70 แบบนะคะ ทีนี้กรณีที่ 2 ให้ธงที่อยู่ปลายทั้งสองด้านเป็นธงสีฟ้านะคะ จะจัดได้1แบบเท่านั้นนะคะ จะได้ 1 แบบนะคะ ที่ธงทั้งสองด้านเป็นสีฟ้า ส่วนที่เหลือข้างในนะคะ 8 ที่เนี้ยนะคะ 8 ที่นี้เหลือสีฟ้าอยู่ จากฟ้ามี4ผืนจัดไป2แล้วเหลือ2ผืน มีสีเหลืองอยู่เท่าไหร่คะ 6 ผืนเหมือนเดิมเนาะ 6 ผืน เพราะว่าเราจะไม่จัดสีเหลืองเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะจัดได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 1 แบบนะคะ 1 แบบที่ฟ้าอยู่ปลายแถวกับหัวแถว คูณกับที่เหลือนะคะ ฟ้า2ผืน 6 2ผืนนะคะ มันเหลือทั้งหมด 8 ที่นะคะ ข้างล่างแตกต่างกันไม่ทั้งหมดนะคะ มีที่เหมือนกันคือสีฟ้าก็คือ2แฟกคูณ6แฟกก็คือสีเหลืองนะคะ เมื่อเราหา factorial แล้วจะได้เท่ากับ 28 แบบนะคะ ทีนี้เราได้ 2 กรณีและจากทั้ง 2 กรณีนะคะ สรุปได้ว่าสามารถจัดเรียงธงดังกล่าวให้เกิดเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ จะได้เท่ากับกรณีที่ 1 บวกกับกรณีที่ 2 นะคะ ได้เท่ากับ 98 แบบ เอ๊ะ ทำไมบอกว่าเอามาบวกกัน หลักการบวกเราจะบวกได้ก็คือเป็นการทำงานที่เป็นไง เสร็จสิ้นเนาะ เมื่อเราเรียงอันเนี้ยจบ เราก็มาเรียงอันนี้ได้อีกอันหนึ่งก็จบเหมือนกัน เราไม่ได้เรียงแบบต่อเนื่องนะ เรียงอันนี้เสร็จเราไม่ได้มาเรียงอันนี้ต่อนะคะ อันนี้จบเป็นกรณีกรณีไป ดังนั้นเอามาบวกกันได้เท่ากับ 98 แบบนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ สรุปแล้วเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดนะคะ เราจะใช้สูตรนี้ในการหานะคะ n fact มาจากจำนวนทั้งหมดนะคะ ส่วนด้วย n 1 fact คูณ n 2 fact คูณ n 3 fact ไปเรื่อยจนถึง nk fact ซึ่ง n 1 n 2 n 3 n 4 n 5 เมื่อเอามาบวกกันแล้วต้องได้เท่ากับ n ทั้งบนนี้นะคะ เราจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อเป็นสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมด และอย่าลืมมันเป็นการเรียงสับเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็คือการเรียงเป็นเส้นตรงของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกัน จะใช้สูตรนี้ในการหานะคะ โอเคเนาะ